แม่ทัพภาคที่สองท่านผู้ชมฮะต้องเรียกว่าภารกิจรายวันของท่านเลยนะช่วงนี้ก็เดินสายเป็น moderator ผู้สร้างแรงบันดาลใจท่านผู้ชมฮะวันนี้ท่านไปในแนวปกติจะเป็นความมั่นคง แต่วันนี้ท่านไปพูดเรื่องยาเสพติดโดยเฉพาะเลยจัดโดยโรงพยาบาลธัญญารักษ์ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับโดยพลโทบุญสิน พาดกลางแม่ทัพภาคที่สองท่านไปเป็นวิทยากรหัวข้อเนี่ยปัญหายาเสพติดของชายแดนอีสานใต้เออจริงๆประเด็นนี้ก็น่าสนใจนะ
ค่ะ
เพราะที่ผ่านมาท่านจะพูดถึงเรื่องการสู้รบกัน
อืม
ต่อเนื่องเลยนะฮะแต่ว่าอันเนี้ยก็ไปเน้นที่ยาเสพติดเพราะว่าทหารเขาก็ทำงาน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เนี่ยปราบปรามยาเสพติดนะครับท่านผู้ชมฮะ
เป็นอีกหนึ่งภารกิจของทัพภาคสองเลยด้วยนะคะ
ใช่ก็เป็นโครงการ Happy ดี เอ็ม เอส นะครับที่จะส่งเสริมสุขภาพกายสุขภาพจิตของบุคลากรในองค์กร ในงานเสวนาเนี่ยนะครับแม่ทัพภาคที่สองท่านก็ให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนโยบายมาตรการป้องกันแก้ปัญหายาเสพติดในภาคอีสานครับท่านเน้นย้ำนะครับว่าปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติและกำลังส่งผลกระทบอย่างหนักต่อเด็กเยาวชน แม่ทัพภาคที่สองครับท่านบอกท่านก็สั่งการให้ทุกหน่วยงานเนี่ยบูรณาการทำงานร่วมกันอย่างเข้มข้นทุกมิติเลยครับไม่ว่าจะเป็นการสกัดกั้นตามชายแดนการป้องกันและปราบปรามการบำบัดรักษาด้วยครับ แม่ทัพภาคที่สองท่านยังได้ปรับแผนเพิ่มความเข้มงวดในการปราบปรามใช้ข้อมูลด้านการข่าวเป็นแกนหลักในการชี้เป้าหมายนะครับรวมถึงสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนจะได้เป็นเกราะป้องกันยาเสพติดด้วย แล้วก็สนับสนุนการบำบัดรักษาอย่างเต็มที่นะครับก็จะสอดคล้องกับนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกที่ต้องการกำจัดยาเสพติดให้หมดไปทุกพื้นที่ครับ